เทศบาลตำบลบางเหรียง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลบางเหรียง ดำเนินการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเหรียง ณ หน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ตำบลบางเหรียง สิบหก หน่วยเลือกตั้ง สรุปผลการนับคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ นายกเทศมนตรีได้ลำดับที่หนึ่งคือ นายกำชัยแสลิ่ม สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเหรียง เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง และเขตเลือกตั้งที่สอง ระหว่างวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักปลัดเทศบาล ดำเนินงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า โดยการจัดกิจกรรมสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ เพื่อให้สุนัขและแมวที่มีเจ้าของ และไม่มีเจ้าของทุกตัว ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ควบคุมการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ครอบคลุมพื้นที่ตำบลบางเหรียง ทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน โดยมีสุนัขและแมวได้รับการฉีดวัคซีนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตัว วันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสาม นาฬิกา นางสาวสายุทธชิมสนิท ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลบางเหรียง พร้อมด้วยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และหัวหน้าส่วนราชการ ให้การต้อนรับ ว่าที่ร้อยตรี ดอกเตอร์อภิชัยศรีเมือง ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง เขตตรวจราชการที่ห้า ในโอกาสลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล โดยให้คำแนะนำในการดำเนินการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ ณ สำนักงานเทศบาลตำบลบางเหรียง การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ได้ดำเนินงานโครงการก่อสร้าง ถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต สายหนองทวด หมู่ที่สิบ งบประมาณ ห้าล้านหนึ่งแสนบาท และโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างดังนี้ ถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต สายหน้าศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่เจ็ด งบประมาณ สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายซอยประสานมิตรหมู่ที่สาม งบประมาณ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต สายคลองช้างเกาะพึ่ง หมู่ที่เก้า งบประมาณ สองล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท รายงานการปฏิบัติงานการแพทย์ฉุกเฉิน ภายใต้นวัตกรรมบางเหรียงเฮลท์เซ็นเตอร์ เทศบาลตำบลบางเหรียง ศูนย์กลางการช่วยเหลือประชาชน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ การปฏิบัติงานหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินเบื้องต้น หนึ่งหกหกเก้า โดยมีผู้รับบริการจำนวน ยี่สิบห้า ราย การบริการให้ความช่วยเหลือประชาชน ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยการรับส่งผู้ป่วยหรือบาดเจ็บ เข้ารับการรักษาตามแพทย์นัดจำนวน ห้าสิบสี่ ครั้ง เทศบาลตำบลบางเหรียง ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในเดือนถัดไป ขอบคุณค่ะ